หนึ่งในคุณสมบัติพื้นฐานของการเป็น Smart Farmer ด้านข้าว ของโครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่องก็คือ การตระหนักถึงคุณภาพของสินค้าและความปลอดภัยของผู้บริโภค ดังนั้นชาวนาต้นแบบของโครงการจึงมุ่งมั่นที่จะสนใจผู้บริโภคอย่างแท้จริง แล้วกลายเป็นต้นแบบของเกษตรกรท่านอื่นๆ อย่างมากมาย
แรงบันดาลใจสำคัญที่สุดก็คืออยากให้ผู้บริโภคได้รับคุณค่าอาหารที่เราผลิตขึ้นมาเนี่ยเป็นอาหารที่ดีสำหรับครอบครัว แต่เริ่มเดิมทีที่มาทำอาชีพการเกษตรก็คือ พ่อกับแม่เป็นชาวนามาตั้งแต่แรกโดยที่ศึกษาจากพ่อแม่ ว่าเริ่มลงการปลูกยังไงการเกี่ยวข้าวทำยังไงก็เลยมาลงมือปฏิบัติจากเริ่มทำจากแปลงเล็กๆขยับจนมาจนถึงณปัจจุบันนี้มีทั้งหมด73ไร่ทำครั้งแรกก็คือทำการเกษตรแบบเคมี มารู้สึกว่า มีอุปสรรคในการทำด้านเคมีก็คือต้นทุนสูง ภาวะการเสี่ยงต่อ สารเคมีก็สูงก็เลยเปลี่ยนมาทำการเกษตรแบบอินทรีย์ แล้วก็เลยชักนำชาวบ้านเนี่ยให้มาลองทดลองทำกับเรา การรวมกลุ่มของ สมาชิกเราได้เรียนรู้การทำน้ำหมักปุ๋ยหมักฮอร์โมนสมาชิกก็ได้เรียนรู้ได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อยากให้ชาวบ้านทุกคน มีรายได้เพิ่มขึ้นเพราะว่าทุกวันนี้การขายข้าวของชาวนาเป็นราคาที่ต่ำพอทำข้าวอินทรีย์เนี่ยเรามีราคามาตรฐานมีราคารับรองประกัน ทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นและสูงขึ้นกว่าเดิม
การทำนาของผมครั้งแรกก็เกิดความล้มเหลว โดยประสบการณ์ที่เราไม่มี ก็อาศัยไปถามผู้รู้ในชุมชน เขาก็แนะนำให้ใช้ปุ๋ยสูตรนั้นสูตรนี้ ใช้ยาฆ่าหญ้าบ้าง ใช้สารไล่แมลงบ้าง พอลมหนาวมา ข้าวก็ล้มหมด ผลผลิตที่ได้ก็ได้ไม่เต็มที่ ผมก็เลยไปถามผู้รู้ ถามว่าเพราะสาเหตุเพราะอะไร เขาบอกว่าใช้สารเคมีมากเกินไป ผมมีความตั้งใจที่จะผลิตข้าวให้ผู้บริโภคได้รับประทานข้าวที่ปลอดภัยจากสารเคมี สาเหตุจากการเสียชีวิตส่วนมากจะเป็นโรคมะเร็ง ก็มาจากอาหารที่ปนเปื้อนจากสารเคมี ซึ่งบางครั้งผู้บริโภคไม่สามารถจะรู้ได้ว่าอาหารนั้นจะปลอดภัยจากสารเคมีไหม การทำนาเกษตรอินทรีย์ของผมจะไม่ค่อยมีความยุ่งยากอะไรเท่าไหร่ เพราะว่าปัจจัยการผลิตส่วนมากผมก็จะทำเอง ซึ่งตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ท่านได้สอนให้เรา พึ่งพาตนเอง โดยการใช้ปัจจัยการผลิตที่มีอยู่ในชุมชนเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์
บางครั้งแรงบันดาลใจเล็กๆก็ก่อให้เกิดการกระทำที่ยิ่งใหญ่และการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีไม่ว่าจะเกิดจากเหตุผลใดก็ตามก็เป็นเรื่องที่สวยงามเสมอเช่นเดียวกับเกษตรกรต้นแบบของเราที่เป็นแบบอย่างให้เกษตรกรทุกคนได้หันมาตระหนักถึงคุณภาพของสินค้าและความปลอดภัยเป็นอันดับแรกครับ